สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้หัวข้อที่ผมจะมาพูดถึงก็คือหัวข้อของสะสมนำความสุข เรียกโชคนะครับผมก็ ผมจะบอกว่า ของสะสมเนี่ย หัวข้อครั้งนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวข้องกับจะว่าโชคลางก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ก็มันแนวออกแนววิทยาศาสตร์นะครับว่าการที่ผมจะพูดหัวข้อในครั้งนี้เรื่องเกี่ยวของสะสมเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งจะเรียกว่าโชคลางก็ได้แต่มีแนวโน้มในเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับผมก็ไม่ใช่หัวข้อที่แบบว่าจะไปในทางโชคลางจ๋าซะทีเดียว เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผมว่าของสะสม จะนำพาความสุขและโชคลาภมาให้คุณได้อย่างไรรวมถึงความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย ถ้าคุณทำตามนี้คุณมีสิทธิ์มั่งคั่งร่ำรวยและจะมีโชคลาภเข้ามาหาคุณได้ ทุกวันอย่างแน่นอนถ้าเกิดคุณทำตามนี้นะครับผม เกริ่นก่อนนะครับว่า คนเราเนี่ย ถ้าจะดึงดูดโชคดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดไม่ว่าจะเป็นเงินทองอะไรต่างๆที่คุณต้องการมาได้เนี่ย พลังจิตคุณต้องแน่วแน่ก็คืออำนาจจิตของคุณซึ่งถามว่าอำนาจจิตจิตที่เป็นบวกมันต้องมีอยู่แล้วสิ่งที่ดีก็คือว่าจิตของคุณต้องมีความสุข ถ้าคุณไม่มีความสุขผมจะบอกว่าอำนาจจิตมันมีสองแบบก็คืออำนาจจิตที่เป็นลบกับอำนาจจิตที่เป็นบวกถามว่าถ้าสภาวะจิตไอ้จิตกลางๆนี่เราจะ ไม่พูดในตอนนี้นะเราพูดถึงอำนาจจิตที่ เป็นบวกซึ่งจะเป็นถามว่าจิตที่เป็นบวกคือจิตที่มีความสุขกับจิตที่เป็นความทุกข์ ผมจะบอกว่าจิตที่มีความสุขจิตที่เป็นบวกมันดีกว่าอยู่แล้วคุณอย่าไปพูดถึงว่าความเป็นลบโลกนี้มันเป็นทุกข์เราไม่พูดแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรามาพูดเลยดีกว่าว่าจิตที่เป็นบวกจิตที่มีความสุขจะดึงดูดเงินทองดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆมาให้คุณ เพราะฉะนั้นจะบอกว่า คุณต้องจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้นานพออย่างที่ผมเคยพูดในคลิปที่แล้ว ว่าถ้าคุณจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือจิตใจคุณโฟกัสอยู่กับอะไรเนี่ย มันจะนำสิ่งนั้นมาอันนี้ขอพูดเกริ่นอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณโฟกัสอยู่กับเงินคุณโฟกัสอยู่กับ แต่ว่าของสะสมอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้าคุณรักมันคุณมีความสุขกับมันคุณชอบมันคุณอะไรอย่างนี้ แล้วคุณจดจ่อกับมันวันๆคุณจดจ่ออยู่กับมัน มันจะดึงดูดสิ่งนั้นมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถามว่าของสะสมเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเงินกับทองกับโชคลาภ มันเกี่ยวกับความสุขครับมันเกี่ยวกับความสุขมันเกี่ยวกับ ความอาบันดาลถ้าคุณสะสมของไม่ว่าคุณจะมีของสะสมอะไรก็แล้วแต่นะแล้วคุณ มีความสุขกับมัน คุณดูแล้วเกิดความฮึกเหิมเกิดกำลังใจเกิดสิ่งแรงบันดาลใจดีหรืออะไรต่างๆกับมันน่ะของสะสมสิ่งนั้นอะไรก็ตามเช่นคุณมีสมมุตินะคุณมี เอาตั้งแต่ใหญ่ๆเลยนะถ้าคุณมีรถสปอร์ต10คันเรียง หรืออาจจะมากกว่านั้นหรือมีโรงรถที่แบบว่าเก็บซุปเปอร์คาร์ของคุณเรียงไว้ มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าจิตของคุณไม่ abundance หรือคำว่าความอุดมสมบูรณ์ความสุขความเพิ่มพูนคุณมีแต่อยากได้อยากได้เพิ่มขึ้นตลอดเวลา อยากได้ในที่นี้อาจจะความก้าวหน้าที่ว่าอยากจะได้เพิ่มขึ้นแล้ว มีความสุขนั้นก็ไม่ไปว่ากันแต่ถ้าอยากได้ด้วยความดิ้นรนทุรนทุรายว่าฉันไม่มีในสิ่งนู้นฉันไม่มีในสิ่งนี้ฉันจนกว่าคนอื่น นั่นไม่ได้ช่วยแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วแล้วอาจจะแบบว่าต้องการดึงดูดเพิ่มอีกเพื่อว่าฉันต้องการมีเพิ่มอีกแต่ว่าในใจที่ปล่อยวางอันนี้พอเข้าใจนะมันจะ ทำให้คุณเนี่ยได้ลดมากขึ้นไปเรื่อยๆหรือถ้าคุณมีความสุขกับมันโดยที่คุณไม่ได้ปรารถนาอะไรมันจะดึงดูดสิ่งดีๆให้คุณมากเรื่อยๆถ้าคุณไม่ได้ปรารถนาอะไรนะแต่คุณมีความสุขเพราะฉะนั้น keyword ตรงนี้อยู่ที่ว่าคุณมีความสุขหรือเปล่าของสะสมมันเหมือนกับ เป็นตัวช่วยทำให้คุณมีความสุขอันนี้พอ get keyword นะครับผมมันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับ ชีวิตของคุณอย่างเช่นว่าเมื่อเรามีของสะสมเนี่ย เราเอาของสะสมของคุณขึ้นมาดูอะไรก็ได้นะของสะสมผมจะพูดเรื่องของสะสมตรงนี้ว่าถ้าคุณเอาของสะสมขึ้นมาดูเช่นคุณมี figure model ผมก็ชอบสะสม figure model คือคุณเอาของสะสมพวก figure model พวก ของอย่างเช่นบางคนอาจจะชอบสะสมไม้แกะสลักบางคนอาจจะชอบสะสมสแตมป์บางคนอาจจะชอบสะสม รถทามิยาอะไรอย่างนี้นะบางทีการสะสมของพวกนี้คุณเอาขึ้นมาดูแล้วคุณมีความสุขหรือเปล่า ถ้าคุณมีความสุขในสิ่งนั้นแสดงว่ามันใช้ได้ผล มันเกิดความปิติเกิดความสุขมีกำลังใจแล้วก็จะเกิดพลังและความอิ่มเอมตรงนั้นถือว่าได้ผลแล้วมันจะดึงดูดความสุขดึงดูดความโชคดีดึงดูดสิ่งต่างๆถ้าคุณวันๆถ้าเกิดคุณทุกข์ แนะนำเอาของสะสมเหล่านั้นขึ้นมาดูแล้วมีความสุขความอิ่มเอมถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้ลำบากจังเลยต้องเผชิญกับอุปสรรคบ่อยๆหรือบางทีมีคนใส่ร้ายมีคนอิจฉาริษยา และทำให้คุณตกต่ำมีกำลังใจที่ไม่ดี แนะนำว่าของสะสมเหล่านี้มันช่วยอะไรคุณได้ มันจะเป็นที่เป็นศาลาพักใจเป็นกำลังใจให้กับคุณเนี่ยแหละคือประโยชน์ของของสะสมพอเป็นกำลังใจคุณมีความฮึกเหิมกับสำหรับว่าคุณไปดูของสะสมเหล่านี้คุณมีกำลังใจมีความฮึกเหิม เนี่ยแหละคือประโยชน์ของของสะสม เนี่ยของสะสมผมเนี่ยเต็มห้องแล้วยังเป็นถามว่ามีประโยชน์อะไรคือยังเป็นที่บูชาสำหรับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผมได้อีกสำหรับเป็น พระบูชาอะไรประมาณนั้นอย่างนี้แล้วบางทีผมสักการะบูชาผมขอพรก็ได้อีกนี่คือสิ่งที่ผมสะสมแล้วเกิดพระเครื่องพวกพระบูชาก็เป็นแรงศรัทธาทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นเนี่ยแหละสิ่งที่ผมสะสมก็คือพวกของศักดิ์สิทธิ์โมเดล figure แล้วก็ทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นเนี่ยแหละคือความหมายของของสะสมที่ดี คือดูแล้วมีความสุขดูแล้วเกิดกำลังใจดูความอิ่มเอมตรงนี้สำคัญมากนะครับดูเหมือนมันจะ เป็น สิ่งที่เป็นอยู่แล้วหรืออะไรต่างๆ แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณมีแรงบันดาลใจมีความฮึกเหิมในจิตใจเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมันจะมีแรงคิดแรงทำอะไรเดี๋ยวผมจะให้ข้อ2ต่อเป็นข้อสุดท้าย ว่ามันคืออะไร แต่ข้อหนึ่งก่อนว่าถ้าคุณลงมือไปทำให้ถ้าเกิดคุณมีแรงบันดาลใจมีความสุขปล่อยวางในที่นี้หมายถึงว่าพอคุณคิดว่ามีกำลังใจคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับงานไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคุณ ไปทำสิ่งดีๆเลยถ้าคุณรู้สึกท้อใจแล้วคุณมา ดูของสะสมแล้วเกิดกำลังใจเนี่ย แล้วก็เกิดความรู้สึกที่ดีให้มีความสุขเนี่ยให้คุณลงมือไปทำงานของคุณแล้วมันจะเกิดผลสำเร็จนี่คือความหมายของของสะสมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือของสะสมเนี่ย ที่ผมพูดในข้อแรกไงว่า ถ้าคุณ ดูของสะสม แล้วคุณจดจ่อกับมันเรื่อยๆจดจ่อกับมันจดจ่อในที่นี้คือไม่ได้จดจ่อแบบเป็นบ้าเป็นหลังหรืออยากได้มากอะไรแบบว่าความโลภนะคือถ้าคุณมองของสะสมแล้วคุณรักมันคุณมองมันคุณขอบคุณมันคุณรู้สึกว่าอิ่มเอมกับมัน บางทีมันจะมีของชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ตามมาเรื่อยๆที่เป็นของสะสมของคุณและบางทีมันจะสร้างรายได้ให้กับคุณถ้าเกิดคุณรักมัน เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีของที่จะขายอันนี้พูดถึงของที่จะขายอยู่ว่าถ้าคุณทำการค้าแล้วคุณไม่รักในอาชีพการงานของคุณคุณไม่ได้สนใจใส่ใจกับอาชีพการงานของคุณเลยนี่พูดถึงการค้าซึ่งก็เปรียบเสมือนของสะสมได้เหมือนกันถ้าคุณเอาของสะสมคุณไปขายแบบคุณรู้สึกยากแค้น นั่นจะทำให้คุณจนลงเรื่อยๆเพราะคุณ ทุกๆอย่างอยู่ที่สภาวะจิตใจนี่คือข้อสำคัญ เนี่ยแหละคือถ้าเกิดคุณรู้สึกอิ่มเอมคุณรู้สึกมีความสุขอันนี้พอที่ผมพูดมานานนี่คงพอใจ keyword นะเพราะฉะนั้นจงมีความสุข อย่างที่ผมเนี่ยผมมีสะเก็ดดาวอุกกาบาตอะไรพวกเนี้ยลูกหยดน้ำผมมีความสุขกับมันถึงแม้ว่าผมจะขายหรืออาจจะไม่ได้ขายอะไรพวกนี้ผมก็มีความสุขอยู่กับมัน ผมเนี่ยมีความสุขอยู่กับอุกกาบาตและมีชั้นจัดตั้งจัดวางคอลเลคชันเกี่ยวกับอุกกาบาตผมในห้องผมมีเยอะแยะแต่ไม่ได้โชว์ให้ดู ก็คือผมมีความสุขกับมันมีความ เวลาที่ผมเปิดตู้เปิดคอลเลคชันอุกกาบาตขึ้นมาดูหรือสะเก็ดดาวขึ้นมาดูนี่ก็เป็นมอดเอาไว้นะครับผมนี่เอามาโชว์ชิ้นหนึ่งก็คือมีความสุขกับมันมีความอิ่มเอมใจในการดูมัน เพราะฉะนั้นถามว่าพอเราผม รู้สึกไม่ดีอ่ะผมก็ไปดูมันเพราะฉะนั้นผมมีแรงใจมีความคึกในการทำงานเพราะฉะนั้นถามว่าคนเราควรจะมีงานอดิเรกหรือศิลปะในตัวเองศิลปะในตัวเองคือสะสมงานศิลปะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของสะสมของคุณหรือบางทีถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่อยากสะสมอะไรไม่อยากยึดติด มีรูปถ่ายครอบครัวสักรูปหนึ่งก็เอามาดูได้ครับมันจะเกิดแรงฮึกเหิมในการทำงานแรงฮึกเหิมในการทำอะไรและมีกำลังใจไปทำสิ่งดีๆผมจะบอกว่าคนที่ไม่มีจิตใจอะไรเลยเนี่ยในการที่จะมีสิ่งพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนแข็งกระด้างหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำอะไรสำเร็จค่อนข้างยากแต่ในกรณีหนึ่งเขาก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่ยึดติดก็อีกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าผมจะบอกว่าการที่คุณมีอะไรยึดเหนี่ยวจะดีกว่าสำหรับคนที่ จะ ทำรายงานชิ้นใหญ่มันจะมี ของสะสมเป็นแค่ เวิร์กช็อปส่วนหนึ่งแต่ผมจะว่าบางทีคุณอาจจะมีอย่างอื่นก็ได้เช่นครอบครัวคุณ หรือว่าเป็น รูปครอบครัวที่ผมบอกอะครอบครัวหรือจะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเป็นพระก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้ที่ว่าคุณ ยึดเหนี่ยวจิตใจได้นะครับผม และสิ่งข้อหนึ่งที่ผมจะพูดก็คือข้อที่2คู่ควรกับสิ่งนั้นหรือเปล่านี่คือผมจะบอกว่า ตอนนั้นผมเริ่มสะสมอุกกาบาตหรือสะเก็ดสะสมสะเก็ดดาวตอนนั้นผมเนี่ยก็ไป เที่ยวไม่ใช่ไปซื้อสะเก็ดดาวมาแล้วมีจิตใจที่ร้อนรนเนี่ยที่ผมบอกว่าผมมีจิตใจที่ร้อนรนมากก็เลยสะสม ชิ้นแรกที่ผมสะสมเป็นก้อนใหญ่และซึ่งตอนนั้นราคาถูกแล้วผมก็ ไม่เห็นมันสำคัญผมก็เลยขายทิ้งไปไม่ได้ขายสิให้เลยด้วยซ้ำ ให้แบบไม่ได้ใยดีเป็นชิ้นแรกที่ผมสะสมแล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มมีฐานะที่ดีขึ้นโดยสิ่งอื่นนะแล้วก็แต่ผมก็ยังสะสมเรื่อยมาเพราะว่าผมก็เริ่มมีฐานะที่ดีขึ้นหรืออะไรต่างๆ แล้ว ผ่านไป10 ปีนี่คือเรื่องของความคู่ควร ผมคู่ควรที่จะได้รับมันความจริงผมตอนนั้นเนี่ยผมไม่คู่ควรกับ ขอพูดตรงๆนะเพราะว่าตอนนั้น10 ปีก่อนนะผมไม่ค่อยที่จะ มีจิตใจที่ดีเท่าไหร่แล้วก็ สภาวะจิตใจตอนนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า มันเริ่มสร้างขึ้นมาแต่ผมไม่อยากพูดมากว่ามันเริ่มสร้างขึ้นมาได้ยังไงแต่ว่าฐานะผมดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า อันนี้ขอปิดบัง คือผมจะมีฐานะที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็ว่าส่วนหนึ่งที่ผมพูดเนี่ยนะผมเริ่มมีการยึดเหนี่ยวในพุทธศาสนาแล้วก็มีพระมีอะไรเนี่ยมีห้องมีอะไรห้องหับขึ้นมาได้แล้วก็10 ปีผ่านไปพอผมคู่ควรเนี่ย ผมได้สะเก็ดดาวก้อนนั้นกลับมา โดยที่มหัศจรรย์มากชิ้นเดิมแล้วก็สภาพเหมือนเดิมไปในที่ที่ไม่คาดไม่ถึงนะแล้วก็ได้กลับคืนมาทั้งที่มัน ให้เขาไปโดยที่ไม่คิดอะไรแล้วเนี่ยแหละก็คือถ้าเราคู่ควรมันจะ เดินทางมาหาเราเองถ้าเกิดสมมติคุณไม่คู่ควรกับเงิน10 ล้านบาท มันจะเข้ามาหาคุณอาจจะเข้ามาหาคุณนะแต่ยังไงมันก็จะจากไปอย่างรวดเร็ว เพราะคุณรักษาเงินก้อนนั้นไว้ได้เพราะสภาวะวุฒิภาวะคุณไม่คู่ควร แต่ถ้าเกิดคุณคู่ควรบางทีสภาวะจิตใจการหน้าที่การงานของคุณหรือว่าแรงของคุณอาจจะหาเงิน10 ล้านมาโดยง่ายๆเพราะว่าเลนส์สภาวะระดับจิตใจเนี่ยมันจะ balance กับเงินก้อนนั้นเช่นสภาวะจิตใจกับ ความคู่ควรของคุณคู่ควรกับเงิน100 บาท คู่ควรกับเงิน 10,000 บาทมันก็จะหาเงินมาได้ 10,000 บาทต่อเดือนอันนี้เขาจะบอกความลับให้ถ้าเกิดสภาวะของคุณคู่ควรเงิน 100,000 บาทมันก็จะ มีเงิน 100,000 บาทมาให้คุณต่อเดือนเพราะฉะนั้นถามว่าวิธีการที่จะ มันนี่สำคัญมากว่าถ้าคุณอยากได้เงินมากๆหรืออะไรมากๆคุณต้องทำตัวคู่ควรกับสภาวะแบบนั้น เพราะฉะนั้นคู่ก็เหมือนกันได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถามว่าทำไงก็ง่ายๆครับ พัฒนาตัวเองเยอะๆแค่นี้ครับจบ ก็จบไปสำหรับของสะสมนำความสุขเรียกโชคนะครับผม ก็วันนี้คลิปไม่มากนะครับผมก็เดี๋ยวพูดมากมันจะยาวไปก็ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ผมจะมีคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเพิ่มเติมเรื่องของคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมก็เชื่อมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมกดถูกใจกดแชร์เยอะเพื่อเป็นสะพานบุญให้เขารับได้สิ่งที่ดีๆนะครับผม ก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีผมติดต่อทักไลน์ดี tharush256 ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับก็ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีทางออนไลน์ติดต่อพบ ทักผมมาได้ที่ไทยดี tharush256ใต้ข้อความผมทิ้งไอดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างก็ สนใจรายละเอียดสนใจอะไรสอบถามรายละเอียดมาได้ผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณใต้ข้อความทักไลน์ดี YouTube 2 tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมรับ2คนต่อวันเท่านั้นนะครับผมก็ถ้าเกิดเกินกว่า2คนขออนุญาตปัดคิวเป็นวันอื่นไปก็รับจำกัดแค่2คนต่อวันถ้าเกินกว่านั้นขออนุญาตปัดคิวเป็นวันอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็ มีจำนวนจำกัด2คนต่อวันนะครับผมก็มีวิธีหนึ่งที่ สำนักงานลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขแบบ VIP ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานดูแบบสำนักงานก็ทักมาดูที่สำนักงานได้ก็ที่สำนักงานนะครับผม ก็มีธรรมดาที่สำนักงานอีกก็คือลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งใครต้องการมาดูที่สำนักงานมี2แบบคือ VIP กับแบบธรรมดานะครับผมก็สอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูที่สำนักงานมาได้ดูแบบโทรไลน์นะครับผมที่ออนไลน์นะครับผมแบบถ้าจะดูแบบออนไลน์ นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็พูดไปแล้วก็ เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม